จะสิบโมงแล้วพวกแกทำไมข้าวยังไม่มาอีก
ขวัญลองโทรตามสิ
ฮัลโหลว่าไงแก
ป่านนี้ข้าวทำไมยังไม่มา เพื่อนๆรอทำการบ้านที่ร้านพี่สาวแก้วที่เรานัดกันไว้ไง
เออเราลืมสนิทเลย เรามีนัดกันตอนเก้าโมงนี่นา เดี๋ยวเรารีบไปตอนนี้เลยนะ ขอโทษทีนะเพื่อนๆ คุณแม่คะ หนูไปทำรายงานบ้านเพื่อนก่อนนะคะ
เดี๋ยวพี่ไปธุระข้างนอกให้พ่อกับแม่ก่อนนะ พี่ฝากร้านดูให้ด้วย พี่จะรีบไปรีบกลับนะ
ได้ค่ะพี่ถิง
สวัสดีค่ะพี่ถิงจะไปไหนคะ
พี่จะออกไปทำธุระข้างนอกจ้ะ ตามสบายนะ เพื่อนๆทำการบ้านหมดไปแล้วจ้ะ
ค่ะ
ข้าวมานั่งนี่เร็ว เรากำลังจะทำคณิตข้อนี้เลยงงมาก
อืม ไหนดูสิ อ๋อ นี่ไง เอานี้ว่าหุ่นนี้
ทำไปทำมาเราเริ่มหิวแล้วอะดิ
แม่ไม่ให้เงินเรามาเลยอ่ะ
ไม่ให้เรามาแต่เรากินหมดแล้วก่อนถึงบ้านแก้วอีก
แก้วแกรักเพื่อนอย่างพวกเราไหม
รักสิ ทำไมแกถามอย่างนั้นล่ะ ถ้าแกรักแกต้องเอาขนมแล้วนะให้เรากินฟรีนะพี่ถิงไม่รู้หรอก
ความคิดสุดยอดเลยเพื่อนแอน
ได้สิเพราะเรารักพวกแกนะไปเต็มที่เลย
ทำต่อกันดีกว่า
โอ๊ยอิ่มมากเลยพวกแก
ของฟรีนี่อร่อยจริง
เดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาทำการบ้านบ้านพี่อีกนะ เลือกวันไม่ผิดเลยจริงๆ ที่เลือกวันที่พี่ถิงไม่อยู่บ้าน
เย้
เย้
เพื่อนรัก
รัก
เป็นไงแก้ววันนี้ขายของได้ไหม
ไม่มีเลยพี่ วันนี้คนเงียบมากๆ พี่มาก็ดีแล้ว พวกเรากะว่าจะไปซ้อมรำบ้านนะข้าว มาค่ะฝากบอกแม่ด้วยนะคะ
จ้า
สัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนไกลประทานให้ได้คล่องตัว ลำบวงสรวงของทรง เจ้า สิริเนาด้วยนาต้นหวย สมสลวยสวยดังเดือนเพ็ญ ใครต้องเป็นมนต์นาค ไง
เพื่อนๆรวมกันตรงนี้สิ มีอะไรจะบอก
ข้าวแกรักเพื่อนอย่างเราไหม
นี่มันคำถามที่เราถามแก้วนี่นา รักสิจะถามทำไมอ่ะ
ก็อาทิตย์หน้าเราโรงเรียนจะพาเราไปทัศนศึกษากัน
แล้วทำไมอ่ะแก
แม่ข้าวเราจะตายถ้ากระเป๋าตรงตังค์ตรงนั้นหายไปสักพันหนึ่งแม่แกคงไม่รู้หรอกเราจะได้เอาเงินไปช้อปปิ้งกันไง
จะดีเหรอ ถ้าแม่เรารู้อ่ะ แม่ตีเราตายแน่เลย
แม่ไม่รู้หรอกเชื่อเราสิ
ใช่ทีเรายังขโมยขนมร้านพี่ผิงมาให้พวกแกกินฟรีเลย
ถ้าแกไม่กล้างั้นเราก็ไม่ใช่เพื่อนกันตลอดไป
ก็ได้แต่ก็รัก
เย้เราก็มีเงินไปช้อปปิ้งกันแล้ว
ตอนแรกก่อนไปมีขนมห้าห่อ แล้วทำไมเหลือสี่ห่อ อันนี้ก็หายไป น้ำก็หายไป ไหนแก้วบอกว่าขาดไม่ได้ นี่แก้วหลอกพี่เหรอเนี่ย ทำไมน้องเป็นคนแบบนี้
สวัสดีค่ะพี่ผิงหนูพาแก้วมาส่งแล้วค่ะ
เด็กๆอย่าเพิ่งกลับสิมานี่ก่อน พี่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง เมื่อกี้นี้ร้านค้าป้าหลังบ้าน มีโจรมาขโมยเงินไป
จริงเหรอคะแล้วขโมยไปเยอะไหมคะ
หลายพันเลยแหละ น่าสงสารป้าแกเนาะกว่าจะได้กำไรแต่ละบาท
แล้วทำไมเขาถึงโดนจับได้คะ
เพราะว่าร้านป้าแกเนี่ยติดกล้องวงจรปิดไงจ๊ะ ป้าแกเขาเลยให้ลูกชาย เปิดให้ดูก็เลยโดนจับได้ ที่เศร้าใจไปกว่านั้นก็คือ คนที่ขโมยเงินไปเป็นเพื่อนป้าแก เสียทั้งเงินเสียทั้งเพื่อนสนิท
เราร้านพี่ผิงติดกล้องวงจรปิดไหมคะ
ติดสิจ๊ะนั่นไง
เรารู้สึกไม่ดีเลยที่เอาขนมและน้ำของพี่ผิงมากินฟรี
เราก็ด้วย
เราก็ด้วย เราไปสารภาพผิดกับพี่ผิงกันดีไหม แล้วเราค่อยเอาเงินที่เรากินไปอ่ะไปจ่ายพี่ผิง
ไปไปกัน
พี่ผิงคะตอนที่พี่ผิงไม่อยู่พวกเราแอบกินขนมของพี่ผิง หนูขอโทษนะคะ
หนูขอโทษเหมือนกัน เป็นความคิดหนูเอง
หนูก็ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวพวกเราเอาเงินมาจ่ายค่าขนมนะคะ
พี่ไม่โกรธพวกน้องทั้งสี่หรอก เพราะว่าน้องมาสารภาพผิดอะยังไงน้องๆก็ยังมีคุณธรรมและความซื่อสัตย์อยู่ ที่หลังก็อย่าเผลอไปทำอะไรผิดๆอีกนะ
พี่ข้าวรีบเอาเงินหนึ่งพันนี้ไปคืนแม่พี่ข้าวนะคะ
แล้วเธอจะไม่ไล่เราออกจากกลุ่มใช่ไหม
ไม่แล้วจ้า ฉันจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
เพื่อนที่ดีต้องชักนำไปในทางที่ดี
และเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป
ไว้ ท่องไว้ในใจทุกๆวัน จะพูดจะทำอะไรขอให้เรายึดมั่น ชีวิตจะมีแต่ความสุข สังคมจะมีแต่ความสุข